When you only need the light when it's burning low. Only need the sun it start to snow. Only need you love her when you let her go. When only you behind when it's feeling low. Only hear the road when it's missing home. Only need you love her when you let her go. When you let her go. สวัสดีครับ กับผมนายไพฑูรย์ ปุษะนะครับ หรือที่เรียกกันในนามบังอิบไร่เลนะครับ อาชีพนะครับเปิดร้านวาดรูปเขียนภาพและรับสอนฝรั่งเพ้นเสื้อ เพ้นกระเป๋า และทำผ้าบาติกอยู่ที่อ่าวไร่เลนะครับ วันนี้นับว่าเป็นเกียรติกับผมอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับเกียรติจากองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือคลองนะครับ เอาเป็นว่าให้มาแนะนำท่านทั้งหลายดีกว่านะครับ เกี่ยวกับเพ้นกระเป๋ากระจูดนะครับ ครับ ยกภูเขาออกจากอกก่อนนะครับ ปลดเรื่องการเมืองปลดเรื่องเครียดต่างๆ เรามาโฟกัสกันที่จุดจุดนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นผมขอโชว์ตัวอย่างก่อนนะครับ นี่เป็นงานที่ยังไม่ได้ส่งนะครับ งานที่ยังไม่ได้ส่งเป็นรูปเหมือนนะครับของลูกค้าที่สั่งมา ซึ่งอันนี้นะครับยากแล้วและอาจจะเป็นรูปที่ตามใจลูกค้าอาจจะชอบรูปแมวส่งรูปมาให้วาดนะครับ ก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ ซึ่งลักษณะของกระเป๋าสานกระจูดนั้นนะครับ มีลักษณะหลายรูปทรงหลายรูปแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิตนะครับ ซึ่งลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับจะเรียกว่า ทรงยาย่านะครับยาย่าหรือทรงครับสำหรับวัสดุและอุปกรณ์ขั้นตอนการทำต่างๆครับ ขั้นตอนเป็นอย่างไรวัสดุอุปกรณ์แบบไหนใช้สีอะไร ตามผมมา ครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับ แน่นอนก็ต้องมีกระเป๋านะครับ กระเป๋าที่เตรียมไว้ขนาดไหนขึ้นอยู่แล้วแต่ที่ท่านชอบนะครับ มีดินสอนะครับ ดินสอขอให้ออกดำๆหน่อย ซึ่งนะครับ ประมาณ ห้า บี หก บี หรือครับ เอาแล้วแต่ถนัดครับ บางท่านอาจจะใช้ปากกาเมจิก ปากกาหมึกซึม ร่างภาพครับ ซึ่งใช้ร่างภาพก่อนก็ได้ สำหรับพู่กันนะครับ ก็มี สัก สามสี่ ขนาดนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน สำหรับพื้นที่ใหญ่ก็ใช้อันใหญ่ รองลงมาก็ขนาดกลางนะครับ ขนาดเล็กไว้ตัดเส้นเล็กๆ หรือใส่รายละเอียดเล็กๆ รายละเอียด ที่ต้องการที่จะปราณีตหน่อยก็ใช้พู่กันเล็กๆได้นะครับ สำหรับสีนะครับ มีหลายยี่ห้อหลายแบบนะครับ แต่ที่ใช้กันนะครับ จะใช้สีอะคริลิกนะครับ อาจจะเป็นหลอด เป็นขวด หรือซื้อมา เป็นกระป๋องใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นสีอะคริลิกนะครับ สำหรับการใช้สีอะคริลิกนะครับ ง่าย และแห้งเร็วนะครับ ผิดพลาดตรงไหนเราก็สามารถ ใช้สีอีกสีทับได้นะครับ ซึ่ง มันไม่ยากครับ วันนี้ เราจะ มาวาดรูปวิวใต้ท้องทะเล กันนะครับ และอาจจะมี รูป ดอกไม้สวยๆสักรูปนะครับ ขั้นตอนการทำทำอย่างไร ไปดูกันครับ ครับเรามาเริ่มกันที่ รูปปลาน่ารักน่ารักนะครับ มีปะการังแล้วก็ มีปลาดาวสัก ตัวก็ได้นะครับ กับมือใหม่นะครับ อาจจะร่างภาพขึ้นมาก่อนนะครับ ร่างภาพขึ้นมาก่อนนะครับแบบนี้ เมื่อร่างภาพเสร็จ อาอาจจะตัดนะครับ รูป องค์ประกอบต่างๆรอบนอกนี้ครับ แล้วก็เอามาทับ ลงบนกระเป๋านะครับ ซึ่งนะครับเป็นการง่ายนะครับสำหรับ การจัดองค์ประกอบลงบนกระเป๋านะครับ ครับผมขั้นตอนแรกนะครับ คือการร่างภาพลงบนกระเป๋านะครับ ทีนี้ลักษณะของกระจูดนะครับ พื้นผิวมันไม่เรียบนะครับ สำหรับชิ้นงานของกระผมเองเพื่อที่จะ ให้สีซอฟเข้าไปใน เนื้อของกระจูดนะครับ ผมจะรองพื้นสีขาว ให้หมดก่อนนะครับ เพื่อ ทำให้พื้นผิว เรียบ นะครับ เรียบขึ้น แล้วก็ง่ายต่อการใส่รายละเอียด นะครับ ทาลงไปเลยนะครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วรอให้แห้งนะครับรอให้แห้งครับสีที่รองพื้นที่เกลี่ยลงไปเนี่ยพยายามให้ เข้าไปในซอกของ รอยสานของกระจูดให้มากที่สุดนะครับ โอเคครับรอให้แห้งก่อน ครับหรือต้องการให้แห้งเร็วนะครับเราจะอาจจะใช้ไดร์เป่าผมนะครับ โอเคครับแห้งสนิทนะครับ โอเคครับเมื่อแห้งแล้วนะครับรายละเอียด รอยดินสอรอยปากกาจะหายไปนะครับเราก็มาใส่รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีตาปลานะครับ ครีบ ส่วนที่ต้อง ตัดสีนะครับ นี่ก็จะเห็นตรงนี้ ครับ เพิ่มไป ครับ โอเคนะครับเรามาเริ่ม จากรูปปลานะครับ การระบายสีรูปปลาปลานี้เรียกว่าปลาโนรีนะครับ เราจะใช้สีฟ้านะครับ ระบายมานะครับ คอนโทรลสี สไลด์สีนะครับ เหมือนกับ การแรงเงานะครับ control ให้ เข้ม แล้วลงมาอ่อนอ่อนอ่อนนะครับ และใช้ สีน้ำเงินนะครับ ด้านบนนะครับ โอเคครับ และจะใช้ สีเหลืองนะครับ ไว้ด้านล่าง ปลายหางนิดนึงนะครับ ครับต่อไปจะใช้สีดำนะครับ ตัดนะครับ และใช้พู่กันเล็กนะครับ ตัดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้เส้นมัน คมขึ้นนะครับ ตาปลานิดนึง เราก็ได้ปลามาแล้วนะครับ ครับฝนแรงแล้วนะครับขออภัยนะครับมีเสียงซ่าๆในคลิปนะครับ ต่อไปจะเป็นปะการังนะครับเราจะใช้สีเขียวนะครับ ระบายลงไปเลย ให้ทั่วเลยนะครับ สีเขียวระบายเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะใช้สีเหลืองนะครับ จะใส่ตรง ปลายของปะการังนะครับให้มัน เกิดมิติสีขึ้นมานะครับ คอนโทรล แล้วก็มาที่ ปลาดาวนะครับ ใช้สีแดงนะครับใช้สีแดง เอาสีส้มนะครับมาช่วยลด ความเข้มและก็ สร้างมิติให้กับปลาดาวนะครับในรูปนิดนึง และใช้สีเหลืองตรงปลายนะครับ แล้วก็ใส่จุดสีน้ำตาล หรือ อาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่ม มิติให้กับภาพขึ้นมา ผมใช้สีขาวนะครับ ต่อไปเป็นก้อนหินนะครับ ก้อนหิน ก็จะต้องเป็นสีน้ำตาลนะครับใช้สีน้ำตาลไปเลย ครับต่อไปจะใช้สีเหลืองนะครับระบายตรงที่ปลายของก้อนหินนะครับข้างบนของก้อนหิน ให้ดูเหมือนว่า มีแสง ตกกระทบลงมานะครับ ใช้สีขาวช่วยนิดนึงนะครับ และใช้สีดำนะครับ เพื่อทำให้เกิดมิติของความ เห็นลึกเข้าไปนิดนึง เป็นการแยกเหมือนแยกก้อนหินโดยชัดเจนนะครับว่าเป็น ก้อนที่วางอยู่ ใส่เงานะครับ อาจจะใส่เงา แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับ บางคนก็ไม่ชอบสีดำนะครับ แต่สีดำนี้จะช่วยให้ภาพเด่นชัดขึ้นมาเลยนะครับ เราก็ได้ปลาปะการังก้อนหินปลาดาวนะครับ ใส่รายละเอียดอีกนิดนะครับ ครับอาจจะเพิ่มรายละเอียดอะไรเข้าไปนะครับ แล้วแต่ ผู้วาดนะครับ ครับ เราก็ได้กระเป๋ามาแล้วนะครับ เป็นรูป ใต้ท้องทะเลนะครับ